เคสของคุณโรเจอร์ 58 ปีแบบนี้วันนี้อาจารย์เห็นว่ามีปัญหาบริเวณไหนที่ต้องแก้ไขบ้างคะอาจารย์
คือคุณโรเจอร์เรารู้จักกันหลายปีเนาะวันนี้เจอกันเนี่ยคือบอกว่าไม่ชอบอะไรมันให้อันดับหนึ่งที่ชี้เลยบอกเลยว่าไอไม่ชอบคอ
ใช่ เวลาถ่ายลูกแรกรู้ถ่ายรายการนะก็เวลาพูดนู่นนี่ก็แห้งอันยืดคอก็บนที่คุณเก๋ๆอันนั้นอ่ะ
คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเป็นเครื่องที่ชอบมากในตอนนี้นะคะ ก็แอบจะอยากจะมาแนะนำกันนิดนึงว่าตอนนี้สำหรับคอเนี่ยพูดเลยว่า the best
คุณโรเจอร์ค่ะทำไมเราเป็นผู้ชายถึงอยากดูแลตัวเอง
เพราะว่าก็ต้องเอาหน้าตามาหากิน
<laughs>
ก็ต้องการดูดีแล้วเราดีมีเสน่ห์อันนั้น
ค่ะ มาเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่ที่ทำได้หลายอย่าง <laughs> มีเทคนิคใหม่ๆเยอะแยะก็ happy เหมือนกันครับ